สวัสดีค่ะคุณผู้ชมไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ วันนี้มาบอกคุณผู้ชมว่า เขาได้งานใหม่แล้วนะเขาจะย้ายที่แล้วแหละอ่ะเรามาดูว่าวันนี้เราทำอะไรบ้าง วันนี้เป็นวันที่ 31 สิงหานะคะอากลับโอกลับหน้ากล้องไม่ได้อากลับหน้ากล้องไม่ได้ก็ต้องอย่างนี้ แพ็คกระเป๋าแล้วนะคะ แพ็คกระเป๋าแล้วรอเงินเดือนเข้าเงินเดือนเข้าเดี๋ยวเราก็จะไปปิดบัญชีธนาคารกัน อันโน้นฝากเพื่อน อันนี้ฝากเพื่อนส่งไปรษณีย์นะคะ หอบไปเองไม่หมด คือรกมากค่ะคุณผู้ชมอ่ะดูดูดู อันนี้ยังเหลือของอีกนิดหน่อยไว้ใส่ แล้วก็ยูนิฟอร์มก็ทิ้งไว้เขาที่นี่นะคะ เดี๋ยวน้องยินหลีจะมาจัดการ อันนี้คือโล่งแล้วเรียบร้อยเหลืออีกนิดหน่อยเคลียร์พื้นที่นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาบอกว่าเราได้เงินเดือนเท่าไหร่นะคะ ได้เยอะกว่าที่เก่าไหม คลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย